ไม่ห้ามเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิในประเทศแล้วก็ต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวต้นแสงลาวคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ในบ่อพี่น้องนี่แหละ
บ่อส่วนตัวด้วยนี่
มาหาปลาพี่น้องเอ้ย หลังการเลิกงานก็มาหาปลาพี่น้อง พาทีมงานมาหาปลาพี่น้อง
มันเป็นบ่อส่วน บ่อของปลา
มานั่งบรรยากาศหนาวๆ พี่น้อง ยามแลง ก่อกองไฟพี่น้อง เผาปลา
กินพอมีปลา
มาหาอยู่หากินกับเผาปลากินพี่น้องเอ้ย ข้างฮิมบ่อเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นไล่ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาบักใหญ่เลย เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเพิ่นเอาขึ้นมาพี่น้อง นี่ปลาสบายตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาสบาย
บ่อนไป บ่อนไป
เออ พอแล้วเจ้านะครับ เออ เดี๋ยวนี้ แล้วไปแล้วลึกแล้วนะ
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ลัดออกแต่เบื้องขวาเบื้องยูนไปยูนค่อยๆ
เออ เอาต้อมใส่กันเลย
นี่ ย่างปลาพี่น้อง ย่างปลา มากินย่างปลาเงินยามแลงนี่
สามมุม สามมุม
กำลัง
บรรยากาศหนาวๆ มีแต่
มีแต้มสองพี่น้องเอ้ย แต่อยากใหม่จักหน่อย
ใหม่หนึ่ง ใหม่หนึ่ง <laughs> เรียกแซ่บ เรียกแซ่บ
เปิดงานก่อนเลยครับพี่น้อง
เอาเลยพี่ เอาเลย
พันอุ้มลุม
เอาเลย จวดจวดมัน โอ้ เจ้า เจ้า
แล้วนะ พันอุ้มลุม
โอ้ย อุตส่าห์
เรื่อยเลย ไปที่ทางภู
ผู้ มันจะเข้าปลาทูผู้
มันสิตีโค้งพุ่นแล้ว
ตีโค้งพุ่นปลาทูเลย ปลาค่อนะ มันสิอยู่โซนนั้นปลาค่อนะ
บูไปยังไกลแท้ แหบ่แตกเลย <laughs> ว่าโยนตูมแล้วนั่นเหรอ
เนี่ย น้องเอ้ย
ย่างไปไกลแท้
หาอยู่หากินยามแลงพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ
เอ้า
มาหาตึกแห ทอดแห
ปลานี่มีบีเด้อ
ขมลำๆ บ่
โอ้ คัก
ขมลำดิ เฮ้ย ปลา เมื่อไหร่แม่ปลาน่ะมีอยู่ เด้อ มี
นี่แล้ว บักใหญ่ บักใหญ่
ถือว่าพี่ ถือว่า
แต่ว่าปลาค่อ ปลาค่อ
แม่นบ่
ปลาค่อ ปลาค่อ
ขัดปลาค่อนะ
แต่ว่าบ่ใหญ่ดอกปลาค่อ ฮู้ว่ามันยาวหัวรวด
ปลาค่อนะ คันห้าบ่ถือเด้อพี่เอ้ย
จิกตีนแหไว้ก่อน ไปงม
ปลาค่อ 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 มันยาว
ทำมาชูนนะ จิกไว้แล้ว ค่ะชูนนะ
ปลาค่อ แต่ว่าบ่ใหญ่ดอก
จิกตีนแหไว้ก่อนเด้อ
บ่ใหญ่
โอ้ เพิ่นมานปลาค่อพี่น้องเอ้ย มานปลาค่อ
2-3 นิ้วนี่ล่ะ
เพิ่งว่า อ่านว่าโยม การหว่านมันมีเทคนิคนั่นไง
ย่างปลาพี่น้อง เฮ็ดอะ เฮ็ดเกลือ
ผมมีข้าวเกลือ
นี่เกลือผีมา
คุณนี่เกลือ
ปลา
เอามาห้วยแล้ว
คันห้าวบ่ถืกแล้วปลาค่อนะ
ตึกโลดเนี่ยมันแล่นไปเข้ารอบข่อย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เห็นเลยลูกพี่ มุดขามัน เอามันขึ้นมาเผากิน
โอ้ย หาเลย <laughs> ปลาสลิด
โอ้ย
แปะแดดแฟดอยู่
บ่อยากเชื่อใจปานใดนะ
ย่างปลาพี่น้อง ย่างปลา
เฮ้ย ปลาสลิด
บรรยากาศหนาวๆ
แปะแดดแฟดอยู่เนี่ย บ่ต้องเบิ่งเลย
เอ้า เกลือคุยมันคือมีหมดตึกว่ะ
เกลือใส่น้ำตาล
โอ้ เกลือผสม
โอ้ย
พอหมดยังมา
ปลานิลน้อย
นิดหน่อย ว่าเป็นปลาสลิด ว่าแม่น
เนาะ
ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งเลย
เอานี่
นี่ปิ้งก่อน ตัวนั้นแจ๋วเลย กระดูก โอ้ย หวานเจื้อมเลย เนี่ย สดๆ ขึ้นไปหวานครับ พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ปิ้ง ปิ้งเพิ่นว่า
ปิ้งเลย
ความสุขของบ้านนอกบ้านนา
ไปกินแบบลูกทุ่งแล้วเลยครับ
คักแล้ว โอ้ย กินแบบมันสดแต่มันหวานดี
หวาน
มันหวาน มันแซ่บ มันได้ความหอม
มันได้บรรยากาศ มันแซ่บ
หนึ่งมาธรรมชาติเลยก่อนละ
ธรรมชาติ ปลากะโตบ่ใหญ่พอได้กินนี่พี่น้องเลย
น่ะ อยู่กินปลานำหลังนี่บ่จัก
โอ้ ปลาหลังใหญ่ๆ เนาะ
คือตัวเดียวเรา
เขาว่าสิว่า โอ้ย ห่ามึงเอ้ย มานั่งโชว์กล้องอยู่แล้วฮะ ตายแล้ว พาชุมชนปิ่นไปทั่วที่อีกบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย เอาตามบุคคลมักแล้ว พ่อมักศิลปะ เห็นลูกพี่เห็น
แม่นบ่
ดึงขึ้น มันบ่แม่นคน มันคนละตัวกับที่ผมยกขึ้นไป ผมเดินขึ้นมันอยู่ในขี้ตม เอาห้าวแหเดียวขึ้นแล้ว ว่านปลาคออยู่ในขี้ตม อยู่ในขี้ตม อ้าว ก็ไม่รู้มันออกแล้วว่ะ
เออ ห้าว วาน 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 เอาปลามาเผากิน
ว่าหันว่าแม่นตัวนั้น มันบ่แม่นที่มัน
ปลานิล ปลานิลนั่น ผมว่ามันบ่มีแล้วตัวใหญ่นะ มีบ่หลาย
มีบ่หลาย
แต่ว่าลูกมันนี่หลายขนาด
เออ ลูกหลายอยู่ เลย ย่างปลา ยามหนาว
เบิ่งเด้อ ปลามาเผานะ
โอ้ แน่นอนพวกกัน
เอาปลาคอ ปลาคอ
พี่ เอาแหมาให้ผมได้ลูกพี่ ไปเอารอบผมมาไป
เอาปลาคอเผา
รอบหาสองมื้อแล้ว เอามาเผากินเลย
เผา เผา
เออ มากินนี่ๆ
เออ แซ่บ
สิบ่ได้ ซาบ่ได้ก็มันได้กินนั่นแหละมื้อนี้นะ ในรอบหั้นนะผมว่า
ปลาคอมันสิดีเขาปลาทูปลาคอนะ
พูดมันตีเขาปลาทู
เออ
ถ้าหลายคนกวน
หลายคนกวน
หนาว
เขาปลาต้องไปไล่จากปลาออก
บ่ไล่มันก็กลับขึ้นลูกพี่
บ่เอาแหบ้านแล้วก็เขาไปไล่บ้านกวนปลาทูหรืออะไร
ถ้านั่นนะ จับแหตุ้มเขา
เอาตะแหตุ้มเขาปลาทูเลย
ผู้หนึ่งเข้าไปฆ่ามัน
เออ
ตุ้มเอาพอดปลาไหลพุ่นแล้วอยู่ในหั่นน่ะ
เออ ปลาไหลจับบ่ได้ดอกมันมื่น มื่น
เอ้ย ก็หมวกสัตว์เลย
ปลาไหลมันมื่น
เดี๋ยวลูกพี่ฮื้อมาปลาไว้นี่แหละ ไปเอาปลาในรอบคนเอามากิน มีแน่นอนในหั่นนะ 100% โลด แต่ผมใส่นะไม่มีพลาด แต่ทั้งนี้ต้องถ่ากินกันจังไหน ไม่ได้สวนโลกนะหนาวปลาเนี่ย
เย็น จวดเด้อพี่น้องเอ้ย
มันยังก็มีกินเยอะ อันมานี่อยากมามีความสุขนำหมู่เลย
เออ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศ
ตะกี้อยากไล่อยู่ เมียนเมื่อยเขาเฮ็ดกิน
เออ บรรยากาศ
แต่นี่โอ้ยมันยังก็มีเนาะ
หลุดจ้ะเนี่ย
ปลาสบายบ่ เออ
เข้ารอบหายังแหเนาะ
มันสิเข้าได้หรือปลาสบายมันเข้ารอบบ่ได้หรอก
<laughs>
โอ้ มันไปคาหนวดมันก็เรียบร้อย มันเข้าบ่ได้นะ บ่เห็นปลาสวายเข้ารอบจักเทื่อ
เห็น
มีแต่ปลาตัวน้อย
บ่ ปลาสวายเข้านะ เข้ารอบตัวของลุงนี่น่
ะ เจ้า ปลาสวายบ่
แม่น มันเข้าไปแล้ว จำเข้าไปแล้ว มันหักลำไปเลย บิดกะโตเฉยเนาะ
เอา มันเข้าไป
เอา ทั้งที่ปากมันจ่อย มันมาตำแล้วว่าแหละหักลำไปเลยสงสัย มันจั่งตีโค้งกะโต มันเข้าไล่บักใหญ่เนาะ เข้าของอาวเนาะ โอ้ เราว่า
ปลาตัวใหญ่พุ้น
เออ
เอามาเลยจารย์ เอามาโลด มาจี่กิน ข่อยเชื่ออยู่ว่าอยู่มีกินตลอดนั่นน่
ะ คันสิเอาเขาสิ
ไป เอามาเบิด ให้มันเอามาตั้งไว้นี่ มาจกกินแมงอยู่นี่
นี่ เอาปลาค่อก่อน ปลาค่อตัวนี้
เอาปลาค่อพี่ เอาปลาค่อ ปลาค่อเผาแล้วจักบาดนี่
นี่
เอาอันได้ล่ามยาวมาอยู่ดิ
นี่
เออ มันเอากาดไปพุ้นเนาะ เออ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันต่ำเกินนะ มันแบบ โอ้ มันสิไหม้ก่อนเด้ ตัดไม้ดิบเลยมา
สด
ตัดไม้ดิบ
ตัดไม้ดิบมากาดใส่นี่ มันบ่ไล่เด้นี่น่ะ มันข่อยว่ามันสิไปก่อนเด้ อันนั้นแม่นจูเฮ็ดถ่านมันไหม กินอิ่ม
โอ้ เอ็มร้อยยังไปเหี่ยมาที
เอ็มร้อยข่อย โอ้ย อย่ามาเหี่ยเด้
เสียของเลยแบบนี้
ต้องไป
พอดีย่างกินได้ฮะ
ผมหันลงไปเอากีตาร์มาต้อง โอ้ย ไปตั๋วข่อยมา ข่อยขับรถกลับไปเองละเมื่อคืนข่อย
นะ
มาตั๋ว โอ้ย มันแม่นบ่ ลงไปถามตาเขียว ข่อยกลับจังได๋มาตาเขียว เจ้าขับรถมอไซค์ขึ้นไปแล้วจังได๋ บ่เมาปานใด๋ว่าซั่นว่า โอ้ย แม่นบ่ คือสงสัยคือจังเจ้าของคิดไปเด้ ข่อยขี่รถล้มบ่
คือบ่เป็นหยังนะ
ไปลูบเบิ่งรถอันหมอผมเนี่ย มีฮอยหรือ เห็นฮอย แม่นบ่ ข่อยล้มของลาวบ่เมื่อคืน <laughs> ไปถาม ก็ยังเจ้าของขี่รถล้มบ่ มันฝัน มันยังฝัน แต่เมื่อคืนนั่นบ่หนักปานใด
ถ้าหว่านตื้นน่ะบ่มีดอกปลา อยู่เลิกอยู่ เห็นเขาตักฮังเอี่ยนน่ะเนาะ คักซ้ำปลา
เออ คันเอี่ยนบ่
ฮังบ่
เอ้า มันสิเฮ็ดฮังเอี่ยน
เราชวนอยู่ เราว่าไปหาเอี่ยนมา
มันสิห้ำขี้เหยื่อภูน้ำได้ เฮ็ดลุงอยู่คือฮังนกนี่ เขาใส่แยงสวนขึ้นโลดเป้า เอี่ยนเป็น 20 30 เนาะ มันไปสอดกันอยู่หั่น
ไปจวดแล้ว ไปจวดแล้ว
นะ
มันทาเกลือเลย
ไปจวดจวด
ปลาก็
เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วก่อน
สบายนี่ ผักหมกกิน
หมกเนาะ เออ
ถ้าอยากได้สบายอีกนะ อยู่กลาง
เฮ้ย ปลา
บ้านแล้ว วางเจ้าลงวางเจ้าไม่เหลือ
เออ เดี๋ยวไปเอามา
ได้แล้ว เอาอีกจักโต
นั่นเด้นะ ในรอบน่ะ เอามา นั่นมันน่ะ
สู้ได้ปะนี่นะ
ว่าบ่พอได้จริง
ออกเลย
บ่พอบ่
คักๆ แซ่บบ่ ยอด โอ้ ฮ้อนว่
ะ ครับผม มัน โอ้โห ขอผงชูรสมาอยู่
เอ้า จับม้วนดากเข้าหั่นวืมเลยนะ โอ้ กินดียัง
แซ่บพี่น้อง กินข้างกองขี้ไฟ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
คักโลดเนาะ
คักๆ โลดแล้ว
บ้านเฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย
แซ่บพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเลย
วาซาบิ
โอ้โต บักพริกก็เป็นถุง
บรรยากาศ วันนี้บรรยากาศหนาวๆ หน่อยนิดนึง
หนาวบ่ว่า บัดนี้เริ่มฮ้อนหนาแล้ว
โอ้ย หาใหม่แล้วนะ
โอ้ ที่ยังไงอะ ลงไปเอา
ป๊าด ตอนนี้มันแจ่วหรือหมากพริกแบบ มันเกินนะ
ปลาได้อีกนะ
เอามาย่าง
น้ำปลา น้ำปลา
มาซื้อกดแล้วเนาะ
สุดแนวไปเลย
โอ้ย สุดยอดเลย กินกับกองขี้ไฟ กินย่างปลา กินชุ่มแซ่บวันนี้แซ่บ
ฮ้อนๆ ลำๆ บ้านทีมงานสินำก้นมานำ มันลู่ๆ ล่าๆ
ใช่
มันแล่นนำก้นมาเลย อีด้ากับอีโดนะ บักด้ากับบักโด มันนำก้นตลอดเด้อ มัน
เอ้ย ยังมีไผมีแต้มบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้แต้ม เดี๋ยวแล้ว นี่ลงไปเก็บแต้มก่อน
เอาขึ้นมาคุยกับปลาคอ
ปลาคอ แหบ่ทันได้ลงพื้นอยู่ เอา
ไว้ แหม ใหญ่เติบอยู่ เราก็ได้
ใหญ่อยู่
เออ เอาย่างมาหนีบใส่หลายๆ ห้อยเกียร์เลยเนี่ย
นะ
เอาบีบหัวมัน บีบหัวมันเลยก็ห้อยจ้างบาดเดียวเลย นี่เลี้ยงใช่เนี่ย
ผมหน่อยมันหอม มีแนวกินได้ดำไว้นี่เนาะ มันเหลือแต่
แนวให้ลงพื้น
เออ ปลาในกุ้งได้ มันคาหันใจบ่ได้เด้
ก็ไปล่าอยู่ฝั่งโน้น
ถ้ามันติดแล้วแบบนี้ ถ้าเฮาบ่เขย่าน้ำแล้ว บัดเอาขึ้นไปแล้ว หมาอยากคาบอยากกัด
อันนี้นะ
มันเหม็นเด้ มันได้กิน
เดี๋ยวได้ต้องมาหา
เอาปลาค่อเด้อ ปลาค่อเด้
อ บ่ทันละ เดี๋ยวสิลงไปล่างแล้วส่งก่อน
ย่างใส่ เอ้า กินมันจั่งแซ่บ มันกิน
ออกบ่วะ สวายกินอีกวะ
สวาย
บ่ บ่เห็นว่ามันตีหน้าข่อยนะ
ว่าสวายบ่
เออ
ถ้ายังอยู่หั่นนะเฒ่าเอ้ย
อยู่หั่นละ ได้แต้มแล้วเว้ยเฮ้ย
เอามาอยู่ มาอีกจักโตจักสองอยู่สวายนะ
เอามาโลด มี โอ้ย ถ้าไปถืกบักใหญ่นั่นน่ะ ฝ่ายหกของตาต้นน่ะไม่เหลือ
ขาด
ไม่เหลือหลางนั่นน่ะ
เออ
แต่ซ้ำนี่ยังอยากไปได้สองสามฮูฮะ
ไล่หกเลย
เออ ไล่หกฮะ อันนี้ไล่เก้าได้ตึกเข้าไปก็โหแน่นอักแล้วเฮ้ย
ล้างน้ำก่อน
โอ้
โอ้ ตกแก่เติบ
โอ้
แจ๋ว แจ๋ว
ได้แต้มหนึ่งเว้ย อันนี้
โอ้ ใหญ่ๆ
นี่ แล่น นี่ บ้านบ่แตก
โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่สิย่างปลาอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบคลาสสิก คลาสสิกเนาะ
กินข้าวข้างๆกองขี้ไฟเลยพี่น้อง มันจะอบอุ่นดี กินเนี่ย บรรยากาศยามแลง
บ้านเฮา
เนี่ยของตาดำนี่แหหมานอีหลีเด้
เนาะ หมานเนาะ
โอ้ ตัวบักใหญ่น้องพี่เอ้ย
ซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่
ก็ยังเว้าอยู่ ถ้าของเพิ่นนั่นด้วย
ลงมาหว่านปุ่มเดียวปลาค่อขึ้นบ้านเลย เอาอีหลี
อ๋อ ตัวใหญ่เติบ ใหญ่เติบ
น้ำเด้จนท่วมเบิด
โอ้ย
ปลาทูบนี่บ่ได้เห็น
เจ้ามาหมดมื้อบ่ได้ปลาค่อ ตาดำหว่านตุ้มลงไปเทื่อเดียว
เมือ
ได้ปลาค่อเมือเลย ไปก่อน อันม่วนหาอยู่จนเหลือง บ่ได้
ปลาค่อวะ
นี่ครับ
พี่น้อง กำลังย่าง กำลังย่างพี่น้อง ย่างปลาซุมแซวกันยาม
ลงไปเลยครับ
เกือบเกียร์
เลิกงาน 5 โมงแลงก็มากันซุมแซวอยู่ข้างบ่อ
พี่น้อง เผาปลา
เผาปลา
บ่ได้ย่าง เผาเอาเลย
เผาปลานิล เผาปลานิลแซ่บๆเหมือนกัน
ได้แต้มเลยนี่
ได้ปลาเข็งบ่ โอ้ย ปลาเข็งตัวเท่านั้นเลย
ปลาขี้โผ
เดี๋ยว
ได้ปลาตัวหนึ่ง โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่
เริ่มมาแล้ว
ปลาสวายบ่ถืกที่นั่นน่ะ
ปลานิล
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 เอาละ บ่ยอมแพ้กัน
ตัวใหญ่เติบเว้ย
เดี๋ยว โอ้ย บักสมล่าปลาค่อเพิ่น มันมีหาว
เออ ครับ เออ ปลาค่อเข้าได้ปลาค่อนะ
โอ้ย มันต้ม มันเห็นหางเดียว
เอาไม้ห้อยปาก
เอาไปอีกคันนี้ล่างหนึ่งของพี่ไว้ผม
กินไปเลย กินได้แล้ว
ที่เห็นไวๆ ไวๆ
พอแล้ว เอาอิ่มสำราญไปเลย
เอ้า ไม้เกษตรดิบ ตัดเสียบดูแล้ว
เนี่ย
ย่างเลย โยนใส่ไฟก็สุดยอดเลย
เป็นไรเฒ่าเอ้ย
ครับ เว้ย
เฮ้ย ถืกบ่ ถืกบ่
หนาว ข่อยฮ้อนสิตาย <laughs> ทางอันนั้นหนึ่งหนาว ทางหนึ่งฝนตกมัน
โอ้ หักคอปลาค่อแล้วผู้ทางนั้น
โอ้ เนี่ย เนี่ย โอ้ หมาน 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 หมาน
เอาแล้ว เล่นแล้ว สมไปของแท้
ไปแม่ ไปซ่อยแล้วแม่ ปลาค่อเด้
ปลาค่อนั่นน่ะ
เออ ปลาค่อเด้
เอาแหไป
ผู้เพิ่นควักมือปลาค่อไปแม่ เอาไถ่ไปไงนี่ ไปลูกพี่ไปปั๊มก่อนเลย
เอารถไป
เออ เอาไถ่ไปเลย
เอายามไปใส่เอา
ไปโลด ไปพากันไปกุมโลด ตาสมไล่ออกมาใหญ่เด้อ แต่ละเทื่อมันนะ
เอาเลย แต่ละเทื่อ
แต่ละเทื่อ อู้ย ลงมา ย่านปลาสวายกับปลานั่นเนาะ ลุยเลย โอ้ พุ้น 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 สวายอยู่ขึ้นแจพุ้นอีกแล้ว เดี๋ยวกูกินก่อน เดี๋ยวมันเดือง
เขี่ยไข่ออกมาเหยียบ
โอ้ย เขี่ยเหยียบมันกระเดือง กับก้างปลานี่ เวลาเฮากินนี่ถิ่มเข้าไป
ตื่นยุบโลดแล้ว
เดี๋ยวมันสิเฮ็ดเฮาเองนั่นแหละ
จู้อะ ไปแล้วก้างปลาก็ได้
โอ้ มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ มันเข้าแล้ว มันเข้าแล้ว เออ แล้วมันตีกับอย่างนี้ ตัวนี้ได้อย่างนี้ มันเหี้ยตัวนี้
เอาขามันทีมงานเนาะ
เข้าแล้วมันไหลลุยลงขาไป
ปลาค่อมันเนียนคือหยังนี่ มันเฮ็ดไว้ ชูนกระโตงเทื่อซ้ำกวดน้ำปลานี่กูรู้อยู่
โอ้ย มันเฮ็ดปุ๊บเลยนะ
จิกตีนมันดีๆ แล้วป้อมขามันให้ได้โลด เอาโตใหญ่ๆ โลดมาเผากิน เรียบร้อย ออกแล้วเว้ย โอ้ ใหญ่ดี
ออกขาข่อยว่ะ
บ่เอาแหไปนำ
โอ้ย บ่เอาแล้ว ขาข่อยกระชม
บ่ อันนี้เฮ็ดพึ่งอยู่เนาะ บ่ต้อนลงเนาะ แหนำกกทูบนะ
ข่อยบ่มือเจ้ายัดขาข่อย โอ้ย ไปเลยนะคำว่า
ปลาค่อบ่
พอแล้วช่ำนี่ สัตว์ยาวเขาอีกนี่
ปลาค่อเนาะ
เอาปลาค่ออยู่ แม่งว่าอยู่ปลาค่อหลาย ใหญ่นี่เดียวไปยังผีกินนี่ ยาวเงือกอยู่
ยังชนอยู่ปลาทูบอยู่นี่จ๊ะ
บ่ ตีโค้งมาแล้ว สิซัดลงกลาง ถ้าต้องกลางไปเข้าคือเก่า แป๊บเดียว ย่างพาก็แป๊บเดียวอยู่เก่านั่นแหละ แต่ละเทื่อฮะ แต่เทื่อที่ได้จูเมามาไง
เอาไล่ ไล่ ไล่
ไล่ แล้วก็มันก็ออกมา ตะกี้หั่นมันยังบิดปลาทูบเนาะ ตะต้นเนาะ บิดปลาทูบแล้วพากันเอาขี้เหงื่อลงไว้ เวลาไล่ ไล่ปะไว้ก่อน ตีอ้อมอยู่พี้ ปะไว้คือขี้เหงื่อเนี่ย ไอ้ห้อยเราก็แห่ทึ่นเนาะ
ทึ่นขี้เหงื่อนะ
ว้าย เอาแหแล้ว แหเฮาใหญ่เนาะ 7 ศอกเฮาดึกแล้ว ตับเข้าไปนี่ ห้วย เอาออกบาดสี่บาดห้า ปลาค่อ เออ ว่าตะกี้มันมีแต่หลางของเฮาได้ใหญ่ ของอาวก็น้อย
โอ้โห ก็แหหลังอยู่เนาะ โอ้ ขนาดเมื่อกี้
โอ้ งามแล้วบัดนี้ ย่างถ้าเกลือขาวจี้นี่คัก
ปลาค่ออะไรเมื่อกี้ อบเกลือหนึ่ง
อ๋อ จำบีแข้ง
เนี่ยแซ่บ
บ่น้อยได้กิน
ใส่
บ่น้อยได้กินนี่ว่ะ เอาปุ้มเขาหั่นอีกจักว่า จานเอ้ย จักว่ายังอยู่หั่น จักว่าเฮ้ย
โอ้ ปลาเข็งไงใช่ไหม
ปลาเข็งโคตรพ่อโคตรแม่ปลาเข็ง
โอ้ ใหญ่กว่าคำปลาค่อหน่อย
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวยังละ นี่ลงมาพี่ก่อน ลากอ่อน
อ่อนเข้าหม่องเก่าฮะ
นี่ใหญ่อยู่กินซ้ำ
ใหญ่ดิ จนซ้ำกวดน้ำปลาเนาะ
เอามัน
ใหญ่ๆ
เออ โอ้ มันสั่นจู้ไปผู้จน โอ้ ซ้ำได้แขนข่อยนี่
ซ้ำนี่แขนนะ
ใหญ่เนาะ
ไปเรียบร้อย หลุดบ่ไป
หลุดแล้ว
เออ บ่ได้กิน
ปลาเข็ง
หลุด หลุด หลุดเลย หลุด หลุด ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โอ้ ปลาเข็งตัวแขนนี่แล้วบ่ได้กินหยัง
แซ่บแล้วปลาเข็ง
โอ้ย ปลาหมอมันเด้
ใกล้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้กินแล้ว เผาปลานิล
อันนั้นวะ มี เอาย่ามแล้วมาอยู่ มา มีเราใส่ปลาได้ นี่ได้ย่ามนี่เอามาฮองนั่น ในเพิ่นเบิ่งในปลาสวายนะผู้ ไง
เดี๋ยวพี่น้อง ปลาสวายตกใหญ่ไล่ขึ้นมา ทีมงานมันเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ตกใหญ่ ตกใหญ่ ทีมงานเอาขึ้นมา เดี๋ยวตัด เนื้อตัดทูบมาก็ได้ ตัดทูบห้องเอา
เอา เฮาตัดมานี่มาฮองเอาปลาเลี้ยงใส่พอได้วางกินนะ
เออ
แล้วเฮาก็มีย่างก็ย่างต่ออีก นี่มันสุกแล้วนี่นะ
เออ
ปลาน้อยมันสำราญนี่ก็ อุ้ย แซ่บ
เอาเพียงคอเนี่ย รอดต้องใส่นี่เนี่ย
ใส่เลิกได้ก็บ่เข้าแล้วครับ
เออ ไปใส่หยัง ไปเป็นทื่นยังขี้คร้านหนาว
มายามแต่ละมื้อพอดีเดืองเนาะ
พยายามเซ็ตที่
เออ เปียกอยู่ เอาตีนจกเข้าไปในพุ่น ปลามันสิซัดไปหั่นก็อยากดี้อยู่หั่นเด้อ ปลาค่อนะ
นี่พี่น้อง เผาปลา ปลานิลใหญ่นี่
นี่คือเผาแท้เลยจ้ะ บ่มีคำว่าย่างเผาเลย
เผาแล้วพี่น้อง จวดพี่น้องเอ้ย ไปจะได้เผาปลาค่อดิ
เออ นี่ปลาค่อ
ได้ตัวหนึ่งบ่
ได้ตัวหนึ่ง
ปิ้งไว้ ปิ้งไว้
มันปลาค่อน้อยนี่นะ
ค่อน้อยตัวนึง บักใหญ่
เอาไม้เสียบแล้ว เสียบ
บ่ ของเขยใหม่เด้ เขยใหม่เด้ มันทันได้จักหยัง มันเลยน้อยแน่จักหน่อย เอาไม้ มันทันได้ตื่น
เสียบ
เอาไม้เสียบเลย
เอาแล้ว พอแล้ว เออ นี่เอาไปตุ้มบ่ ตุ้มเพิ่นบ่ มันแห่ทีจังนั้นน่ะ แห่หลังมันแห่ที
พากันตุ้มดีๆ โอ้ ไทยแห่ห้างตะต้นนะ แห่ห้าง หรือว่าลานของข่อยนั่น
ค่า
เอ้ย เผามันเลิกเนาะ
เออ
เห็นว่าสวายยังลงเบิดครึ่งกระโต
ติดแล้วแหละที่
เผามันเลิก
โอ้ย
เผาแห่แต่มันตื่นแล้วเผาแห่แต่นั้น
เออ น้ำต่ำน่ะเพิ่งออกเลยกี่นี่ เบิ่งคักแล้วมันสัดออกเลย ฉันก็ออกหูขาด ถ้าออกไวป่ะนะ
มา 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 อยู่แล้ว อยู่แล้ว มีแล้ว มีแล้ว
หันไปคำ เอาจิกดีๆ แล้วพากันจิกตีนดีๆ นะครับ คอยต้อนแห่ไล่ลงเลยเลย จิกตีนดี
ๆ จิกตีนลงขี้ตมพู้น
เหยียบ เหยียบลงดีๆ อย่าเพิ่งลงตีน อย่าเพิ่งลงตีน ปานสิกลับขึ้น
แห่หลังมันแห่มันอันนั้นสิ
ปลาค่อนะมันโดดไปทางไหล มันอยากอยู่หั้น มันอยากซักจึกเลย
สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว
เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
เออ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย
มา มา เดี๋ยวสิกินเพื่อพี่เพื่อน้องก่อน
เออ ทีมงานตอนนั้นกำลังกุมปลาพี่น้อง ทีมงานตอนนี้
ทั้งนี้กุมกิน
อันนี้กุมกินนะพี่น้องเอ้ย
เอ้า มีได้ไก่
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
มาใช่อีกเนี่ย ปลาเฮาก็นี่เยอะแยะ ปลาค่อก็มี
เอาใส่ได้ปลาค่อ
โอ้ แจ่วก็รุ่นบักพริกลวดเลย
ถ้าบ่ถ่าก็มาก่อนบ่
กินแล้วแหละ
เดี๋ยวก็ย่างปลาค่อเขากิน
ปลาอึดบ่อยาก กินน้อยกินใหญ่จ้าเด้อ เครื่องรถไฟ คือแล่นไวแท้ว่าจวดโลด
ไม่เอาไหม กินไหม
สีผมดำเด้
อ พี่น้อง มาพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง เผาปลานิล
เสียดายเด้
เอาไหม ล่ามัน เอามันเลย
หาว่านที่ก็มีหยังให้มันเข้ามาก่อน มาสด
พี่ ว่านตีมัน
ว่านก่อน เดี๋ยวจัดการ ว่าน มา มา เดี๋ยวไวแฮงเลยตอนนี้
เลยมา มาตัวตาก่อน
มากินย่างปลาก่อน
ย่างปลาก่อน มุดแล้วนี่ท่านผู้ชม สวายก็ อุ้ย เฒ่าแบบดุเดือดตำฮอดพี่ข่อยเนาะ
ใหญ่อะ ถ้ามันมีตัวหนึ่งใหญ่แฮงเดียวขึ้นก็ลูกพี่ สองคนอุ้มขึ้นเนาะ
ได้ปล่อย
ปล่อยแล้วมันบ่มีไผกิน มันใหญ่เนาะ ต้นกิบหลาย หัวมันส่ำหัวเฮานี่แหละ มาคิดเบิ่งนะ หัวมันส่ำนั่น หัวมันส่ำหัวเฮานี่ กะโตปื้อ ท้องมันอีเฮะอยู่ บ้า ว่าลูกพี่ว่าไปยังว่าบัดเอาขึ้นกะสองสามเด้
หม่องสวายอยู่ มันอยู่หม่องนี้
โอ้โห นี่แต่เสียดาย
นี่เด้ หม่องคำมานี่ สบาย ใครอยากไล่มันกวนหม่องอื่นคือมานี่โลด ดึกโลด เออ เพราะว่าเฮาชำนาญเบิดได้อยู่ในบ่อนี่นะ
ทางมันนี่สบาย
มันบ่นั่นเลย
มันดินแก่น มันดิน
โอ้ ครับ ได้ปลาค่อนี่รุ่นคือฐานว่านี่เฮีย
ใหญ่วะ ส่ำกวดนั่นน่ะ ใหญ่ เออน่ะ ส่ำนั่นน่ะ
ยาเติบลุยอยู่เนาะ
โอ้ย ขาแขนเนี่ย
โอ้ รถกำลังอยู่ห่างมาได้น่ะ มันหัวมันปิ้นออกมาทางไอ้ค่ำนี่
มันสัดเลย
เออ สัดเลยแบบ โอ้ย เขาตำอยู่เผาเลยเพิ่นครับ แม่นแบบว่า แต่มันหมุ่นนะเบิ่ง
หมุ่นตมเนี่ยแลกขึ้นนะ
เออ แต่คือเฮาตอนงุ้มนี่ได้หมุ่นขี้ตมจนว่าเกียร์มันออกเลย
ผมไปแล้ว
เบิ่งหัวมันซักลงขี้ดินพู้น ยังดุเดือดอีกเด้ เกิน
แซ่บนะ
โอ้ ขนาดนั้นมันต้องหัวแท้นี่ ย่างนี่โว้ย
วิธีการกินจ้ำเบิดโต
จ้ำเบิดโต
ของแท้ว่ะเนี่ย
ฮะ
บัดนี้จักสิอยู่บ่อยู่เด้อ ต้องหันตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีหลี
สวายบ่
บ่ บ่แม่นปลาสวาย
ปลาค่อ
แต่ว่าเป็นปลาค่อพุ้นล่ะ แต่ว่าข่อยย่านมันอยู่
เป็นหยังเฒ่าน่ะ
มันแหมันทันได้ลงน้ำอยู่เนาะ มันตำเหรอ
เฮ้ย
กินเบิดโตบ่
เอาบดเขาแล้ว ต้องสีเอาดีนะ
กะไหม
บ่ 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 โอ้ มันเหรอ โอ้ เขามันตำสิม่วน
น่าสิหลายโตอยู่มาข่อย เพราะว่าข่อยแล่นไปแล่นมาผู้เดียว
มันลอยออกมานี่
นิดนะ ตอนอยู่เดียวมันลุยลงในทาง
มันไปเนียนๆ
บ่อยู่ บ่อยู่ เดี๋ยวมันค่อยลงฮอดน้ำอยู่เนาะ มันแล่นตำ
กินหัวมันนี่แซ่บ มันมันดี
ฮะ
มีบีนำเนาะ
มีบีพร้อมติ
กินหัวปลาหากินมัน
บ่น้อยรอบเจ้ามีอยู่บ่ตะละ
มันก็อันกินนี่เนี่ย น่ะ ยังอยู่เว้ย น่ะ เอาไหม
ปลาเผา เผาปลาพี่น้อง
ปลากระบึดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ คาอยู่นำรอบทางหลังอยู่ปานมองเอาเลย
เพื่อเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ กินหัวปลาแล้วพี่น้อง
หากินมัน
กินด้วยแต่ทำหัวยังคือกันนั่นแหละ กินด้วย
ถ้าหัวปลาซิวน่ะทันหมู่เพิ่นว่า คนทันหมู่
กินบ่จ้ะ
ผู้ใดมักกินหัวปลาซิวเวลาบ่ายข้าว ตามโบราณเพิ่นว่าว่า เพราะว่าเป็นหยังทันหมู่ เจ้าเคยเห็นปลาซิวไปตัวเดียวบ่เนี่ย
เอาเป็นหมู่ดิ
เด้อ แต่เพิ่นเอิ้นว่ากินหัวปลาซิวทันหมู่ เวลาหมู่เว้าหยังนี่ทัน ตัวว่าโลดแหละ แม่งฮู้กันแต่ทางใจ ว่ามันสิตัวไปทางใดว่าซั่นว่า
ตามหลังมาเลยเด้อ
เออ มันจักโลดทางผู้เฮาอันนั้นนี่ ตามเพิ่นว่า แต่มันก็ขึ้นกับความฉลาดไผมันดอก แต่โบราณเพิ่นบ่ถือไปตามกลุ่มตามพวก แบบคือไม้หลอกตอกตายแล้วเนาะ ไม้มงคลเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอย่างนั้นละ นกกด
เออ จะได้มาแซ่บอยู่เนาะ
โอ้ รสแซ่บเลยนะมันตัวนี้นะเนาะ
เดี๋ยวมันกินอยู่ห้องคือบอกแล้ว
บ่แซ่บ กินข้าวป่าข้าวหยังคือกัน เฮาสิแซ่บเบิ่งกินดีกันก่อนนะ
ขม ขมลำ
บดมันเข้า
ดอกผักเกษตร
เยี่ยมแฮก่อนนะ
เมื่อผักเกษตรบักหลาย
ให้ผักเกษตรสิ
ผักเกษตร
มากระพินนะ
ตอนนี้หน่อยเด้อ กินเลยหมดหัวหมดหยังเลย โอ้ ตึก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  โอ้ย ปลดปลาเข็งอ่ะ หลุดมือ อันตัวบักใหญ่นะ นี่ปล่อย โอ้ย ปล่อยมัน โอ้ ปลาเข็งตัวบักใหญ่เนาะ ใหญ่ส่ำปลาค่อ ส่ำปลาค่อน้อยนะ ปลาเข็งนะ
มันทำด้วยนะ ปลาเข็ง
เฮ้ย ปลาน่ะ
ไป
นิดหน่อย เดี๋ยวกินแบบลูกทุ่งพี่น้องเอ้ย
ฮะ เฮ้ยไหม โอ้
ไปก่อน ไปก่อน แก้หนาว จะต้องล่าปลาค่อตัวนี้ ต้องในปลานั่นแหละ
เรียบร้อย
กินน้ำลง
โอ้ย ดูลองเลย มันทำร้านมาอยู่
ดงคือเพิ่นนี่ตึก 3 บาทหนึ่งเอาขึ้นมาเลย กินกะบ่เบิดจำพวกนึง ไข่
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ สิมืดค่ำนะพี่น้องเอ้ย
กินบีปลานิลสุดยอดเด้
แซ่บ
ปลาค่อพี่น้อง นี่ล่ะปลาค่อ กำลังเผาปลาค่อ ย่างปลาค่อ
เนื้อหวาน
ทีมงานเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
เนื้อหวานดี
พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยูทูบบ่าวต้นแสงดาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
กำลังว่าสิเชื่อเพิ่น
นี่นะพี่น้องเอ้ย รังของไผทีมงานเฮานะ เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้น พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าบ่าวต้นสิได้หยังมาฝากพี่ตอนน้องก็รอเบิ่งรอชมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน